อืม
เพราะมันใหญ่กว่ายังหารพอดีไม่ได้
สายพานมันโดนอะไรขูดวะเนี่ย ฮะ เอง
อืม
มันโดนอะไรขูดเนี่ย เป็นอย่างนี้เลย
นี่เป็นยังไง
อ๋อฝั่งนี้มิดแล้ว
มีเลยล่ะมิดเหมือนกัน
อืม
นะ
ก็พอดีแล้ว
มิดเหมือนกัน
เอามาใส่กับไอ้ไอ้ตัวน็อตมันเลย
อืม
ไม่ดังเงียบดี
มิดไหม มิด มิดพอดีเลย โอเค อ่ะไปลองมิดเลย
เนี่ยน็อตมันอยู่ตรงนั้น
โอ้ฝืดเลยทีนี้
เออเงียบเลย
เงียบเลยมันฝืดเลยดิ
เออ เอามันของใหม่มันก็เงียบดิ ก็ฝืดดิ
เออของใหม่ก็ฝืด
ไอตัวตอนที่เราถอดมามันดังนิ่งยวมเลยเนาะ
อืมแต่ว่า อันนี้มันชนชิดกันดีไหม
ดูดิตอนไม่รู้ดิ
ดีอันนี้ก็ชิดอันนี้ก็ชิดนี่ชิดนี่ อ่ะก็ดี
ตอนถอดก็ไม่ได้ดูด้วย
เออมันต้องชิดกันดีเพราะเราอัดลงขนาดนี้แล้วมันต้องชิดกันเป๊ะเลย
ตรงกลางอะ
โอเคใส่เลย ใส่ไหนก่อน เออเอาไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปสองอัน
มันก็ยังดังอยู่อะ
ยังไงก็แบบนี้
power ไม่ลงป่ะ ว่าไม่ใช่ลูกรอก
อะไร
เป็น power เปล่า เอา
เอาไปเลี้ยงพวงมาลัยดิ
เอาสเปรย์มาฉีดดิ
ไปเลี้ยง ไปเลี้ยงพวงมาลัยดิ
เอาสเปรย์มาฉีดดูดิหายดังไหม